สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่อง Smart Land บ้านและที่ดินกันนะคะ สำหรับวันนี้เราพาท่านผู้ชมทุกท่านมาเปลี่ยนบรรยากาศจากการรับชมบ้าน และจะพามาชมรีวิวที่ดินกันบ้างค่ะ ที่ดินที่เราจะทำการนำเสนอขายในวันนี้ มีขนาดเนื้อที่ เจ็ดไร่ สามงาน แปดสิบเก้า ตารางวาค่ะ พิกัดอยู่ที่ตำบลหมูสี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ หากท่านเป็นอีกหนึ่งในบุคคลที่ชื่นชอบโซนพื้นที่ตำบลหมูสี ซึ่งนับได้ว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่มีความเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง แต่ยังคงมีธรรมชาติและความสวยงามของป่า ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อย่างมากมาย หรือหากท่านเป็นหนึ่งในนักลงทุนที่วางแผนเรื่องการทำธุรกิจในอนาคต ทางช่อง Smart Land จะขออนุญาตพาท่านมาชมที่ดินผืนนี้ เป็นที่ดินที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ ที่ตั้งของที่ดินนี้จะมีระยะห่างจากปากทางเข้าที่เชื่อมต่อกับถนนธนรัตน์เพียง สามจุดห้า กิโลเมตร โดยในช่วงท้ายคลิปจะมีการแนะนำการเดินทางอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ราคาขายอยู่ที่ไร่ละ สี่ ล้านบาท ตกอยู่ที่ตารางวาละ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ถือได้ว่าเป็นราคาที่ไม่สูงเลยนะคะ ถ้าเทียบกับโซนทำเลที่ตั้ง และราคานี้บอกได้เลยค่ะ ว่าหายากมากๆแล้ว แถมที่ดินก็ติดกับถนนหลักสองเลน สามารถเดินทางเข้าออกได้อย่างสะดวกค่ะ ความกว้างของที่ดิน ถ้าวัดจากบริเวณที่ติดถนนจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เมตรค่ะ ความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมตร ถ้าเรายืนอยู่บนที่ดินหันหน้าออกนอกถนน ทิศที่เราหันออกไปก็จะเป็นทิศใต้นะคะ มาต่อกันที่ลักษณะของที่ดินนะคะ ที่ดินผืนนี้จะเป็นเนินที่ค่อยๆไล่ระดับความสูงจากบริเวณหน้าถนนขึ้นไป มีวิวภูเขาและต้นไม้ล้อมรอบ ปัจจุบันท่านเจ้าของที่ได้ให้เช่าทำไร่มันอยู่ค่ะ ในส่วนของไฟฟ้านะคะ ก็ผ่านที่ดินค่ะ ท่านเจ้าของใหม่ที่จะมาซื้อสามารถทำการขยายเขตเข้ามาในพื้นที่ได้เลยค่ะ แต่เนื่องจากที่ผืนนี้มีศักยภาพมากพอนะคะ ทางช่อง Smart Land จึงขอแนะนำสำหรับนักลงทุนที่เห็นโอกาสในการพัฒนา สามารถนำมาจัดสรรออกมาให้เกิดประโยชน์ และเกิดกำไรสูงสุดได้เลยค่ะ ไม่ว่าท่านจะถือครองเอาไว้เพื่อเก็งกำไรในอนาคต หรือจะแบ่งล็อกที่ดินไว้สำหรับขาย หรือท่านจะทำบ้านจัดสรร ทำรีสอร์ทที่พักแบบครบวงจรก็ฮิตไม่แพ้กันค่ะ ในโซนนี้หากทำรีสอร์ท ท่านสามารถทำได้ทั้งโครงสร้างที่เป็นคอนกรีต หรือจะนำบ้านน็อกดาวน์สวยๆมาลง หรือที่กำลังนิยมในตอนนี้ก็จะเป็นรูปแบบของเต็นท์โดม หรือว่าเต็นท์กระโจม ก็มีความฮิตสำหรับแถวนี้มากเลยค่ะ และทางช่อง Smart Land ขอแนะนำท่านผู้ชมเพิ่มเติมนะคะ เนื่องจากที่ดินแปลงนี้จะมีลักษณะเป็นที่ราบลุ่มเล็กน้อย บริเวณตรงกลางของที่ดิน ท่านลูกค้าที่ซื้อไปสามารถพัฒนาได้ด้วยการขุดเป็นบ่อน้ำ สร้างสะพานข้ามสวยๆ ปลูกต้นไม้เป็นโซนสวน ก็จะเพิ่มความงดงามให้ที่ดินได้อีกด้วยค่ะ ทำให้ที่ดินแปลงนี้มีฟีลลิ่งความเป็นฝรั่งขึ้นมา แถมยังนำดินที่ขุด ปรับที่ดินให้เป็นเนินสวยงามตามความต้องการของท่านผู้ซื้อได้ด้วยค่ะ และอย่างที่บอกค่ะว่าที่ดินผืนนี้อยู่ห่างถนนธนรัตน์เพียง สามจุดห้า กิโลเมตร ทำให้มีสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ที่พักที่ท่องเที่ยวมากมาย ขอยกตัวอย่างสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ท่านได้พอนึกภาพออกค่ะ หากท่านยืนอยู่บนที่ดิน หันหน้าออกไปทางถนน ขวามือของเราจะสามารถไปที่มองปรังแกมปิ้งเขาใหญ่ ระยะทางเพียง สี่ร้อย เมตรค่ะ น้ำผุดธรรมชาติ สามจุดสาม กิโลเมตร ทอสคานาวัลเล่เขาใหญ่ สิบจุดเก้า กิโลเมตร และศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ สิบสามจุดสอง กิโลเมตรค่ะ แต่ถ้าหากไปทางซ้ายมือนะคะ จะพบกับทุ่งทานตะวันไร่มณีสอน เดินทางเพียง สามจุดห้า กิโลเมตร หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุด ห้าจุดห้า กิโลเมตรค่ะ ซึ่งหลวงพ่อทวดองค์นี้สามารถมองได้จากหลังที่ดิน ก็จะเห็นตั้งเด่นเป็นสง่าเหมือนกันค่ะ และสามารถเดินทางไปโบนันซ่า ห้าจุดห้า กิโลเมตร และที่สำคัญสามารถวิ่งทะลุไปออกตำบลขนงพระ โดยใช้เวลาเพียง สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับส่วนของการรีวิวและนำเสนอขายที่ดินแปลงนี้ค่ะ ต่อไปจะขอแนะนำเรื่องการเดินทางสำหรับท่านที่สนใจเข้ามาชมที่ดินนะคะ หากเดินทางมาจากกรุงเทพโดยใช้ถนนมิตรภาพ ให้ท่านเลี้ยวซ้ายตามป้ายปากช่องเขาใหญ่เข้ามา วิ่งตามถนนธนรัตน์ประมาณ สิบหก กิโลเมตร ให้สังเกตบริเวณสามแยก จะมีป้อมยามบ้านไร่ ให้เลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลยค่ะ ขับตรงเข้าไปอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ท่านก็จะเจอกับวงเวียนบ้านไร่ ให้ท่านโค้งตามวงเวียน แล้วขับตรงต่อไปอีกประมาณ สอง กิโลเมตร ก็จะเจอกับที่ดินที่ทำการขายอยู่บริเวณซ้ายมือของเรานะคะ โดยจุดที่ท่านจะสามารถสังเกตได้ก็จะเป็นประตูรั้วเหล็กที่อยู่บริเวณด้านหน้าที่ดิน จะเป็นประตูรั้วสองบานค่ะ หากท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ ที่ดินสวยและราคาไม่แพงแบบนี้ บอกได้เลยค่ะว่านานๆมาที ถ้าท่านสนใจรีบคว้ารีบจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอลาไปด้วยภาพมุมสูงของที่ดินที่เราทำการรีวิว พร้อมทั้งทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ หากชื่นชอบคลิปนี้ ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Smart Land ของเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ